ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยวันที่ 10 เนาะ 10 เดือน 11 นะคะทุกคนก็เรามาดูสถิติเก่าของวันที่ 9 กันก่อนนะคะ ว่าเราเข้าหรือเปล่าเนาะได้ไหมที่ให้ไปเนาะ ก็วันที่ 9 นะคะ ได้ไปอยู่นะคะ หลัก 3 เนาะตัวเน้น ก็เข้าทางพิเศษแล้วก็ปกติเนาะค่ะส่วนตัวเจาะก็เจ๊ก็ยังเจาะไม่ค่อยเข้าอยู่ดีเนาะแต่ถ้าตัวเน้นอย่างเงี้ยถ้าเราเอาไปจับรูดอะได้นะคะทุกคนก็ทั้งวิ่งทั้งรูดเนาะเราก็ได้อยู่แล้วแหละถ้าหลัก3เนาะตัวเน้น ก็หลัก8ก็ไปเข้า VIP อยู่นะคะ 4884 ตัวนี้เนาะ ก็พอได้นะคะ ทุกคนสกอร์ก็ยังดีอยู่นะคะ 3-4 วันนี้เนาะ โอเคค่ะ มาดูวันที่ 10 กัน วันที่ 10 ก็ อยากให้ทุกท่านเบาๆกันก่อนนะคะ วันที่ 10 ก็คือจะให้วิ่งรูด 0 หรือ 5 ตัวเน้นก็คือเน้น 5 ค่ะ เน้น 5 เนาะส่วนตัวกันอันนี้ก็เป็นหลัก 4 เนาะก็เป็นมัดรวม 3 นอยเลยเนาะทุกคน ก็ลองกันดูนะคะ ส่วนมาดูตัวเจาะของทางเจนิสให้บ้างนะคะ ว่าจะได้อะไรกันบ้าง ก็จะเป็น 50 เนาะ 51 53 56 แล้วก็ 58 ค่ะ อันนี้คือหลัก 5 นะคะ ส่วนหลัก 0 มาดูกันค่ะ 01 03 04 แล้วก็ 07 09 ค่ะ อันนี้ก็คือหลัก 0 นะคะ ส่วนหลัก 4 ทุกคนตัวกันก็เจาะดูนะคะ พรุ่งนี้ของ ที่จริงก็คิดว่ามันจะมี 7 อยู่นะคะสำหรับฮานอยพิเศษ แต่ว่าก็ เอา 5 แล้วกัน เพราะว่า 5 มันมาเยอะกว่าเนาะทุกคน ถ้าใครอยากลอง 7 ก็ลองดูนะคะมันแบบว่าถ้ามันแยกแล้วมันก็จะแปลกๆเนาะใบมัดรวมมันก็ ต้องเน้นตัวที่เด่นและโอเคที่สุดแล้วค่ะทุกคน ก็หลัก 5 ไปแล้วกันค่ะ ก็มี 5มีโอกาสเข้าพิเศษนะคะ แต่ว่าปกตินี้ 5 มาชัวร์ค่ะ ชัวร์แต่อยากให้เบานะคะ <laughs> อันนี้คือชัวร์เพื่อความมั่นใจของคนให้แนวทางเนาะ แต่ว่า ก็อยากให้เบาๆเพราะมันเข้าติดกันมาหลายวันแล้ว ก็รอดูอีกสักวันนึงกลัวมันหลุด มันหลุดทีก็หลุดทั้ง2ตัวเลยเนาะก็ มันจะหนักคนลงอะค่ะ คนตามเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกท่านก็ สวัสดีค่ะ